วันนี้ตู้กันชื้น SIRUI HC200 ครับผม มึงทำอะไรเนี่ย
ตู้กันชื้นไงใส่อะไรก็ได้
ก็ได้แหละแต่ว่าที่อื่นดีกว่าไหม
ดูที่เหลือตั้งเยอะใส่ไปก่อน
ครับ อย่างแรกก่อนเลย มันดียังไง กันชื้นครับ ตู้กันชื้นก็มีเอาไว้กันชื้นอุปกรณ์กล้องเลนส์เนาะแต่ถ้าถามว่าชาว production แบบเราเนี่ยจำเป็นไหมก็ต้องบอกเลยครับว่าจำเป็นแต่ส่วนใหญ่แล้วหลักๆชาว GMOS ของเราก็มักจะเอาไว้เก็บของครับเพราะว่าของของเรา
เยอะมาก เยอะมากๆเยอะเกิน
การที่เราจัดของต่างๆให้มันเป็นระเบียบเนี่ยแน่นอนว่ามันจะทำให้เราหาของเจอได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้จัดมันให้เป็นระเบียบแล้วเนี่ยมันก็มักจะเจออาการแบบนี้ครับ เซียน เลนส์ SIRUI 24อยู่ไหนวะ
โอเคพี่ได้เลย
เซียนแล้ว24 70อ่ะ
24 70 24 70แป๊บนึงนะพี่24 70โอ้ยไม่มีว่ะ เฮ้ย นี่แหละพี่24 70ได้ละ
เซียนแล้วเมมดำ128อ่ะ
อยู่นี่ครับ
มึงนี่เอง <laughs> ตลกอ่ะ
เอาไปก่อน
นั่นแหละครับ ก็มักจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น อีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่จะช่วยเพื่อนๆได้นั่นก็คือเรื่องของความ safety ครับลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเราวางกล้องเลนส์แล้วก็เจ้าลิงตัวเล็กตัวนี้ไว้แบบนี้ถ้ามีโจรขึ้นบ้านทุกคนโจรจะเลือกหยิบชิ้นไหนก่อนวันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูครับ ใช่ครับโจรจะเลือกหยิบน้องลิงก่อน แล้วกล้องกับเลนส์ก็จะตามออกไป แต่ถ้าเราเก็บอุปกรณ์ไว้ในตู้กันชื้นของ SIRUI ตัวนี้ไว้แบบมิดชิดเนี่ยโจร ก็จะเปิดไม่ได้ถึงแม้ว่าเขาจะลองยกด้วยตัวคนเดียวก็ยังยกไม่ไหวซึ่งถ้าเข้ามากัน2คนอันนี้ก็ไม่แน่แต่จังหวะนี้ตำรวจ เริ่มรู้ตัวแล้วโจร มีอาการลุกลี้ลุกลนผมที่เห็นไฟตำรวจก็เลยเดินลงมาข้างล่างมาปะทะหน้าโจรจังหวะนี้โจรหยิบมีดขึ้นมาแทงผมหลบไงผมรู้ว่าเป็นมีดปลอมผมก็เลยดึงออกมาฮึบแบบนี้จังหวะนี้แหละผมตอกเข้าไปที่ปลายคางโจรแต่ว่าโจรก็ยังมีแรงสู้อยู่ต่อยมาปุ๊บผมจับได้ผมรับและผมกัด โจรเจ็บร้องจาก จาก โอเคจังหวะนี้ผมองบาก ขึ้นไปทิ่มไปที่หัวเห็นไหมครับว่ามีตู้กันชื้น Sirui ดีกว่าเยอะครับ แล้วทำไมต้องเป็น SIRUI HC200 ด้วยล่ะครับ
แล้วเขาสปอนเซอร์ไง
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งครับ หลายคนอาจจะมองว่ามันแพงเกินไปไหมหรือว่ามันคุ้มไหมในยุคสมัยก่อนๆเนี่ยก็ถือว่าราคาแรงจริงๆครับบางคนที่งบไม่ถึงก็ทดลองสร้างตู้กันชื้นขึ้นมาเองเลยเช่นใช้โฟมใช้ทัพเปอร์แวร์ใช้ซองซิปล็อกหรือว่าพวกรังไข่เรียกว่ามันก็ใช้ได้เหรอวะแต่ยุคสมัยใหม่มันก็มาถึงจนได้ครับ
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยฉันจะเป็นราชาโจรสลัดฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ไม่เอาดิ ลงไปใหม่
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
มันไม่น่าใช่ยุคมึงนะแต่ยุคนี้เป็นยุคที่ตู้กันชื้นเนี่ยราคาถือว่าเราเอื้อมถึงได้แล้วอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมันก็แค่ 20,000 นิดๆเองฟังแล้วอาจจะดูราคาสูงนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีความจุเยอะที่สุดแล้วส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ของไม่ได้เยอะมากเนี่ยก็อาจจะเป็นรุ่นที่เล็กลงไปก็ได้พอเวลามันผ่านมาแล้วเนี่ยเทคโนโลยีหรือว่าอะไรต่างๆก็สามารถทำให้เราเข้าถึงสินค้าได้มากยิ่งขึ้นตู้กันชื้น SIRUI HC200 เนี่ยก็สามารถปรับความชื้นได้เป็นแบบทั้ง Manual แล้วก็ Auto เลยก็ถือว่าค่อนข้างครบกับการใช้งานนะอีกสิ่งหนึ่งคือไฟบอกเลยว่าตู้กันชื้นที่มันทึบแบบนี้สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีคือไฟที่เอาไว้ส่องสว่างในตู้เพราะว่าตู้กันชื้นบางรุ่นเนี่ยเขาไม่ได้มีไฟมาให้เวลาหาของหรือว่าหยิบของที่อยู่ลึกๆเนี่ยมันก็จะมองยากกันสักนิดนึงแต่พอมันมีไฟส่องสว่างมาให้เราเนี่ยทีนี้การหาของก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปและแน่นอนครับสิ่งที่เยี่ยมของ SIRUI HC200 ตัวนี้นะครับนอกจากวัสดุที่ดีเยี่ยมแล้วเนี่ยคือเรื่องของ sizing ที่มีถึง6ชั้นยิ่งมีชั้นที่มันเยอะก็สามารถใส่ของได้ยิ่งเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตัวเดียวก็สามารถจบได้เลยส่วนเรื่องของการ organize นะครับในตู้กันชื้นตัวนี้เนี่ยชั้นบนเราก็จะเอาไว้เก็บกล้องเลนส์นะครับเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้บ่อยที่สุดแล้วที่สำคัญคือช่องมันใหญ่สามารถเก็บได้ง่ายส่วนของที่เล็กลงมานะครับเช่นพวก Action Cam Osmo นะก็จะวางไว้อยู่ชั้นล่างด้านบน ต่อมาก็จะเป็นพวกเมมกล้องต่างๆนะครับส่วน2ชั้นสุดท้ายเนี่ยอันนี้เราเอาไว้เก็บฮาร์ดดิสก์ของเราทั้งหมดเลยนะแต่ว่ามันเป็นฮาร์ดดิสก์ที่เอาไว้ storage งานที่เสร็จไปแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เคลื่อนย้ายมันบ่อยอยู่แล้วที่ต้องเก็บไว้เนี่ยเพราะว่าสิ่งนี้เป็น asset สำคัญของเราเลยทีเดียว ถ้าหายมาทีนึงนี่ก็วุ่นเหมือนกัน และนี่ก็คือทั้งหมดของตู้กันชื้น SIRUI HC200 นะครับ ตู้กันชื้นก็มีหน้าที่เอาไว้กันชื้นให้อุปกรณ์กล้องและก็เลนส์ของเราเนาะ แต่ว่าถ้าถามถึงความคุ้มค่าแล้วก็ความจุของตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า100คะแนนเต็ม เพื่อนๆสามารถไปลองจับกันได้ที่ The Digital STM ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง GMOS ของเราด้วย และเอาไว้เจอกันใน EP หน้าครับผม
ยังมีที่ว่างฮะ
มึงหมายถึงตู้กันชื้นหรือหมายถึงข้างๆกู
ข้างๆมึงกูรู้มันไม่ว่างแล้ว
อ๋อ ขอบคุณนะ
กูไปใส่ตู้กันชื้นเหรอ
อ๋อ โอเค ก็ อย่าทำตาม นะครับ
เฮ้ยขนมกูหายไปไหนถุงนึงวะไอ้เซียน